สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 7 กันยายน 2565 นะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลังจากที่อังกฤษนั้นได้ประกาศรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือว่าทางด้านลิซ ทรัสส์ก็ได้ ชนะทางด้านริซี่สุนักเนี่ยครับนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่ของอังกฤษอย่างเป็นทางการนะครับแล้วเธอนั้นกำลังเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะบริหารงานในทันทีแต่มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่า กรณีนโยบายของเธอโดยเฉพาะการที่เธอนั้นเนี่ยประกาศว่าจะพร้อมใช้อาวุธนิวเคลียร์ไทรเดนต์ทำลายล้างหากมีความจำเป็นโดยเชื่อว่าการตัดสินใจดังกล่าวเป็นหน้าที่อันสำคัญของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับทำให้นิโคลาสเตอร์เจียนนายกรัฐมนตรีหญิงของสกอตแลนด์ได้บอกว่าลิซ ทรัสส์นั้นจะกลายเป็นหายนะหากเธอปกครองในลักษณะที่เธอได้รณรงค์หาเสียงเอาไว้เนื่องจากว่าเธอมุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์เฉพาะของพรรคอนุรักษ์นิยมแทนที่จะเป็นประเด็นของสหราชอาณาจักร สำหรับนิโคลาสเตอร์เจียนนั้นเนี่ยครับเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้เธอเองนั้นเนี่ยครับเคยออกมาประกาศว่าจะจัดทำประชามติรอบที่ 2 เพื่อแยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรในวันที่ 19 ตุลาคม ปี 2566 พร้อมยืนยันว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมายที่จำเป็นเพื่อใช้ทำการโหวตให้ดำเนินไปได้หากถูกรัฐบาลของอังกฤษขัดขวางซึ่งตอนนั้นเธอบอกว่าเธออาจจะต้องทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเพื่อขออนุญาตจัดทำประชามติดังกล่าวและจะได้เตรียมแผนรองรับเอาไว้เพื่อขออำนาจทางกฎหมายหากว่าผู้นำอังกฤษไม่ให้ความเห็นชอบด้วย และเธอก็บอกนะครับว่าประเด็นเกี่ยวกับเอกราชคือสิ่งที่ไม่อาจถูกปิดกั้นและต้องคลี่คลายด้วยวิถีทางแห่งประชาธิปไตยและจะต้องเป็นกระบวนการซึ่งอยู่เหนือคำตำหนิติเตียนใดๆและได้รับความเชื่อมั่น สิ่งที่เธอจะทำนั้นเนี่ยครับก็บอกว่า เธอนั้นจะต้อง ให้การยอมรับกระบวนการประชาธิปไตยของสกอตแลนด์นั้นเนี่ยครับเดินหน้าไปอย่างชัดเจนชาวสกอตแลนด์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเคยลงมติปฏิเสธแยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรมาแล้วเมื่อปี 2014 นะครับแต่ทว่ารัฐบาลซึ่งมีอำนาจปกครองตนเองบางส่วนอ้างว่าการที่อังกฤษถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือว่าการทำ Brexit เป็นสิ่งที่คนสกอตแลนด์ส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยดังนั้นจึงสมควรที่จะมีการทำประชามติครั้งที่ 2 เพื่อให้ชาวสกอตแลนด์ได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้บรรดาพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งและครองเสียงข้างมากในสภาสกอตแลนด์เนี่ยครับแล้วก็ทางด้านในส่วนของสเตอร์เจียนเองก็ยังเผชิญแรงกดดันจากคนในพรรคของเธอเองจนต้องให้สัญญาว่าจะจัดทำประชามติอีกครั้งภายในสิ้นปี 2566 นะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากที่ทางด้านในส่วนของอังกฤษนั้นเนี่ยเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากบริสจอนสันมาเป็นทางด้านลิซ ทรัสส์นั้นเนี่ยจะยอมเนี่ยครับให้ทางด้านสกอตแลนด์นั้นเนี่ย ทำประชามติเพื่อแยกตัวเป็นเอกราชหรือไม่ครับ